ครับมาดูกันชัดๆเลยลูกค้า ตรงไปตรงมาครับนี่ครับทัสมาเนียนลูกค้าสั่งมาแบบนี้ครึ่งกิโลต้องตรงเป๊ะๆนะครับ400อ้าว508โอเคตกลงต้องแบบนี้ครับชัดๆแบบนี้โอเคเลย นี่แหละครับไม่ว่าจะสั่งไปทานที่บ้านหรือกินที่ร้านมาดูกันครับสั่งแบบนี้คุ้มสุดคุ้มครับผม อันนี้แบบครึ่งกิโลนะครับชั่งเสร็จแล้วเราก็มาวางกันแบบนี้แหละครับหั่นแล้วก็วางกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเอากันแบบนี้เห็นแบบนี้ครับผม นี่แหละครับมาดูกันเลยครับอันนี้แบบครึ่งกิโลนะครับตรงไปตรงมาแบบนี้ครับผม เอากันชัดๆเห็นกันแบบนี้แล้วครับเสิร์ฟกันแบบนี้ครึ่งกิโลมาดูกันเลยครับผม นี่ครับเสิร์ฟพร้อมกับ เสิร์ฟกันเห็นแบบนี้เสิร์ฟกับน้ำยำอร่อยอร่อยแบบนี้ครับเผ็ดๆแบบนี้ซุป2ถ้วยข้าว2ถ้วยแบบนี้นะครับนี่แหละครับสั่งแบบครึ่งกิโลคุ้มเกินคุ้มครับท่านผู้ชมครับ อ้าวโต๊ะนี้น้องขอมาซีอิ๊วหวานด้วยเสิร์ฟทั้งแบบเผ็ดและแบบซีอิ๊วหวานเสิร์ฟเข้าไปด้วยกันเลยนี่ครับเสิร์ฟแบบนี้ครับครบเซตเลยครับนี่แหละครับครึ่งกิโลจะกินที่บ้านหรือนั่งทานที่ร้านก็คุ้มแบบนี้นี่ครับ สั่งมาเลย